บอกได้เลยนะครับว่า Kamigawa Neon Dynasty นะครับเป็นบล็อกอีกหนึ่งบล็อกนะครับที่ทำเอาคนอย่างผมที่ไม่ได้สนใจเรื่อง Magic the Gathering เลยนะครับหันมาซื้อ Magic the Gathering เพื่อสะสมนั่นเองนะครับ เพราะว่าบล็อกบล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกที่มีธีมความเป็น Japanese culture ผสมกับ Cyberpunk Technology นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานที่พอผมเห็นดีไซน์การ์ดแล้วค่อนข้างที่จะเจ๋งไม่น้อยเลยครับที่การที่เอาวัฒนธรรมญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะครับผสมกับความเป็นเทคโนโลยีนั่นเองนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับตัว art card นี่ก็เรียกได้ว่าแบบระดับ god เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณฮิซาชิโมโมเสะนั่นเองนะครับที่เราเรา เอฟ ซี Vanguard น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีกับคนที่วาดการ์ดอย่าง Dragon Dancer Monica นะครับหรือแม้กระทั่งพี่แล็กของเรานั่นเองนะครับที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับผลงานแกอย่าง Drag Heart Lua นั่นเองครับ นั่นยังไม่รวมถึงผลงานระดับ god อย่างคุณฮาระเชซึโอะนะครับผู้วาดหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอยากได้มากๆเลยครับไหนๆเราจะซื้อมาเพื่อแกะเพื่อสะสมนะครับผมก็เลยซื้อตามธีมเลยนั่นเองนะครับก็คือเจ้า Kamigawa Neon Dynasty Collector Booster นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นบล็อกสำหรับการสะสมโดยเฉพาะนั่นเองครับหรือที่วงการ Magic the Gathering เรียกกันว่าซองอำมาตย์นั่นเองนะครับก็แพงอยู่นะ <laughs> เพราะว่าบล็อกบล็อกนี้มันตั้งแบบโอ้โห เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับที่ผมซื้อมานั่นเองนะครับก็เรียกว่าแพงมากเลยก็ถ้าเปิดได้เกลือเนี่ยก็ถือว่าขาดทุนไปนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดใคร pre-order box ของ Kamigawa Neon Dynasty นะครับก็จะได้รับการ์ด promo ใบนี้นะครับก็คือ promo ของซาโตรุอุเมวาสะนั่นเองนะครับซึ่งเป็น promo ของ Buy a Box นั่นเองนะครับซึ่งวาดโดยคุณโยจิชินคาวะนั่นเองครับซึ่งแกนะครับก็คือศิลปินที่ออกแบบซีรีส์เกมของ Metal Gear นั่นเองนะครับก็เป็นตัวออกแบบตัวละครต่างๆนั่นเองนะครับ Rule of Nature ไหมล่ะ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาแกะเจ้าบล็อก Collector Booster Box นี้กันเลยดีกว่าครับว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนั่นเองนะครับโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับก็นี่นะครับก็คือ Collector Booster นะครับที่บอกได้เลยว่าเห็นแว็บแรกนี่ก็ค่อนข้างสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามีดีไซน์ความเป็น pop art ที่แบบ เจ๋งมากเจ๋งมากว้าว เห็นแล้วอยากแกะเลยอ่ะ อืม อู้ย ระยิบระยับมากๆเลยนะครับกับบล็อกบล็อกนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับสมแล้วครับที่ว่าผมซื้อมาจากร้าน Nx Gallery นั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าพัสดุนี่ครับมีคุณภาพเหมือนกับซื้อจากหน้าร้านเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าสวยงามจริงๆครับโดยรายละเอียดของทางร้านนะครับผมจะทิ้งไว้ที่ description กับคอมเมนต์นั่นเองนะครับก็ใครอยากซื้อก็ซื้อได้เลยนั่นเองนะครับฟึบ โอ้โอ้ เฟี้ยวเฟี้ยวมากครับ โดยแพ็คนะครับมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับแพ็คมีอยู่ สิบสอง ซองนะครับหนึ่งแพ็คมี สิบห้า ใบนั่นเองนะครับชึบ โอเคแต่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับที่ยัดการ์ด สิบห้า ใบเข้ามาอยู่ในสอง booster สองนี้ได้นั่นเองครับโอ้ เฮ้ยแล้วก็ซีลมอกอยู่ข้างในด้วยนะซีลมอกในพลาสติกด้วย เจ๋งอยู่นะเจ๋งอยู่ กว่าคงไม่ตัดโดนการ์ดนะ ชึบโอ้อ๋อโทเค็นครับโทเค็นฟึบอ๋อ common ก็ยังฟอยนะครับ อย่าง Mnemonic Sphere นะครับ Coiling Stalker นะครับ uncom เป็น Generous Visitor uncom อันนี้เป็น Invigorating Hot Spring และก็ Enchantment Saga เป็น Era of Enlightenment และก็ land นะครับอู้ land สวยมากเลยนะ สวยจริง แล้วก็ common แบบไม่ฟอยนะครับ เป็น Seven Tail Mentor นะครับ แล้วก็ Sunblade Samurai นะครับ Presporos Thief นะครับ แล้วก็ uncom เป็น Kappa Tech Worker นะครับโหในกัปปะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าคนนะครับ ดีไซน์สวยมาก ดีไซน์จัดมาก แล้วก็ rare เป็น March Burgeoning Life นะครับ และก็ rare อีกอันหนึ่งก็เป็นโคเซนะครับ แล้วก็ rare อีกใบหนึ่งก็เป็น Thousand Face Shadow ครับ แล้วก็ต่อมาเป็น rare นะครับ เป็น Enchantment Saga นะครับ ก็ Inventive Iteration นะกับ rare อีกใบนะครับ เป็น Tribute to Horobi นะครับ เป็น Enchantment นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ เป็นโทเค็นก็แน่ๆเนี่ยก็คือมันการันตีฟอยล์ทุกซองเลยครับ แต่ว่าจะเป็นฟอยล์ออกอะไรก็แล้วแต่ดวงนั่นเองนะครับโอเค token spirit อีกแล้วนะครับ token foil โอ้หอมครับ หอม หอมจริง common ครับ เป็น instant นะครับ น่าจะเป็นการเวทมนต์ของ Magic the Gathering นะครับ Vortex Surge นะครับ Inkrise Infiltrator นะครับ Hotshot Mechanic นะครับ Stoweave นะครับ Uncom Enchantment ก็เป็น Azusa Many Journeys นะครับ ก็เป็น Uncom เหมือนกัน และก็ Land ของ Forest ใช่ไหม น่าจะเรียกว่า Forest นะครับ เป็น Land Foil นะครับ สวยมาก สวยจริง Common นะครับ Nezumi นะครับ จูไคนะครับ แล้วก็ Moon Circuit Hacker แล้ว Moon Snare Specialist เป็น Foil นะครับ แล้วก็ Cloud Street Kirin นะครับ เป็น Rare Ascendant Akote นะครับโอโอทาวระนะครับ เมืองลอยฟ้า และ Rare นะครับ เป็น Light Pulse Emperor's Voice นะครับ แล้วก็ Rare อีกอันหนึ่งก็เป็นเทมาชินะครับ แล้วก็โทเค็นนะครับ ก็คือเปิดมายังไม่เจอ mythic เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าน่าจะส่อแววเกลือแล้วนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้ไคโตะแบบที่ผม aim ไว้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็อำนาจเงินตราครับ อืม token ซามูไรอีกแล้วนะครับฟึบ Enchantment Creature Dog นั่นเองนะครับ Spiritual Companion นะครับโอ้ยสวยมากสวยมากใบนี้ใบนี้สวยจริงครับเอ่อไคโตะ Pursuit นั่นเองนะครับ ก็เป็น Common นะครับ Instant นะครับ เป็นรูปของไคโตะนะครับ ก็คือ Reality Heist นะครับ Mobilizer Mech เป็น Vehicle Uncom นะครับ แล้วก็ Modern Age นะครับ เป็น Enchantment นะครับเฮ้ย สวยจริงนะเนี่ย การ Magic แต่ละใบเนี่ย Land แสงนะครับ แล้วก็ Common นะครับ เป็น Egento Exemplar นะครับ แล้วก็ Common Sunblade Samurai อีกแล้วนะครับ Dokishi Silencer Uncom Coiling Stalker Common นะครับ Rare เป็น Teaching เออ ใช่ Teaching ถูกแล้วครับ Teaching of the Kirin นะครับ สวยจริง สวยจริง แล้วก็คัปปะ rare นะครับ เป็น rare non-foil นะครับ เป็นกัปปะนะครับคอนเนียนะครับแคนเนียแคนเนียกัปปะแคนเนียนะครับ สวย rare นะครับ เป็นคิเดซุกุนะครับดิวัตเตอร์ครีออสนะครับ ก็สวยอยู่นะ rare อีกใบนะครับเป็น March Waging Sorrow นะครับ แล้วก็ Mythic ครับ ใบแรกนะครับ Mythic ของเราเป็น Explosive Singularity นั่นเองนะครับ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวให้คนตัดต่อคอมเมนต์ไว้แล้วกันนั่นเองนะครับ และใบต่อมานะครับก็เป็นโทเค็นนะครับ ก็คือ Tesseract นั่นเองนะครับ เป็น Emblem นะ ชุบอ่าเปิดโทเค็นก่อนเลยก็ได้มั้งอ่า token Monk นะครับ แล้วก็ token Spirit นั่นเองนะครับฟึบ common ใบแรกครับเป็น Instant นะครับ Ambitious Assault นะครับ Dokichi Silencer Instant Uncom นะครับ Seismic Wave นะครับ Long Reach of the Night นะครับเป็น Uncom นะครับสวย แล้วก็ land น้ำนะครับ เอ้ยมันเรียกว่าไหน Island ใช่ไหมเออ สวยมาก สวยมาก โอ้ หอมมาก ต่อมานะครับเป็น common นะครับ Higher of Ancient Fang นะครับ อืม สวยจริง แล้วก็ uncom นะครับเป็นเฮียโกยามาสกิ The General นะครับเฮ้ยใบนี้ก็art สวยอยู่นะฟึบโดคุชิ Shadow Walker Moon Circuit Hacker นะครับโอทาวาระ Soaring City อีกแล้วนะครับ แล้วก็ Mythic ครับเป็นชิชิโร่ Shatterblade นะครับ รู้สึกใบนี้จะอยู่ใน Commander ด้วยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไว้ข้างหน้าก่อนนะครับ rare นะครับเป็น Farewell นะครับ สวยจริง rare อีกใบหนึ่งครับเป็น Thundering Raiju นะครับ แล้วก็ rare อีกใบเป็นเอ่อ Takenuma Abandoned Mire นะครับ เป็น Legendary Land นะครับ แล้วก็ Common ใบสุดท้ายเป็น Network Disruptor นะครับ โอเคเอ่อโทเค็นของเรานะครับ ก็ใบแรกครับเป็นโทเค็นซามูไรนะครับ แล้วก็ใบสองครับก็เป็น Artifact Creature นะครับ ชุบ Arctic War Paint ครับ Common นะครับ Land Bloodfell Cave นะครับ Bronze Plate War นะครับ Banishing Slash นะครับ แล้วก็ Enchantment Saga Beavering Mod นะครับ แล้วก็ Land ธาตุสีดำนะสีดำนะครับ สวยสวย Common Sunblade Samurai อีกแล้วนะครับ ออกบ่อยมากนะครับ Nezumi Blazer นะครับ Common Common อีกแล้วนะครับ Uncom เป็น Silver Fur Master นะครับ Rare เป็น Grease Bay Okaba Boss นะครับ Drum Bellower นะครับ และก็ rare เป็นไรชูนีสตอมครับ แล้วก็โอ้มังกรของเราออกแล้วนั่นเองครับ อาร์ โอ The Dawn Sky นะครับ เป็น non foil นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยมาก ๆ เลยนั่นเองครับ กับเจ้ามังกรใบนี้นะครับ Legendary Creature Dragon Spirit ครับ และต่อมาเป็นหัว rare นะครับ March of Range Sorrow นั่นเองนะครับ ได้แล้วก็มาถึง สองที่ หก นั่นเองครับ ครึ่งทางสักทีนะครับ ก็สอแววว่าเกลือแล้วแหละ แต่ว่า The show must go on ครับ เราก็ต้องเปิดต่อไปนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ไคโตะนั่นเองนะครับ โอเค โทเค็นเป็น token Spirit นะครับ แล้วก็เป็น token Artifact Treasure นะครับ โอเค ฟึบทามิโยะนะครับ เป็น common นะครับ common อีกใบนะครับ Rockener โทวาชิไกบอทนะครับ เป็น uncom นะครับ uncom Secret Courtyard นะครับคามาโนะเฟสคาคาสารนะครับ <laughs> โห เรียกสไทยเลยคาคาซันคาคาซันแล้วกันนะครับ uncom นะครับ land สีดำอีกแล้วนะครับโหมี land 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 กี่ดีไซน์วะเนี่ยปุ๊บมาครับ uncom เป็น Upriser Renegade นะครับ uncom นะครับ common อีกหนึ่งใบครับ Guardian Oboro และก็ uncom ก็เป็น Silver Fur Master นะครับ common เป็น Dokishi Shadow Walker นะครับ แล้วก็ Mythic ครับเป็น หนูนะครับ อันนี้ไม่ทันตั้งตัวเลยครับ เป็นหนูฟอยนะครับ ก็คือนาชิมูนเซซิออนนั่นเองนะครับ อาจจะ ไม่น่ามีราคาเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ว่าก็น่าจะเจ๋งอยู่นะครับอ่ะย้ายมาหน้าก่อนนะครับ rare เป็นคามิ Celebration นะครับ Mythic อีกใบครับ เป็น จินกิทาเซียก โรเคสไทแรนครับ โอ้ยเชี่ยออกเสียงยากมากเลยครับ อ่ะไว้ข้างหน้าก่อนไว้ข้างหน้าก่อน โอเค แล้วก็โอเกอร์ Ogre Head Helm นั่นเองนะครับ เป็น rare นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายก็เป็น Invoke Despair ที่เป็น rare กันนั่นเองนะครับ ก็เราได้ Mythic สองใบนะครับ ซองนี้นะครับปึ๊บวางไว้อย่างนี้ก่อน โอเค โทเค็นครับซามูไรแล้วก็ Pilot นะครับเออชอ Iron Apprentice นะครับ Construct นะครับ Imperial Oath โกชินไทนะครับ เป็น uncom Sky Blaze Samurai เป็น uncom นะครับ Common เป็นโอคิบะนะครับ และก็ land ไฟนะครับ Mountains นะครับ ในที่สุดก็ออกสักทีนะครับ land ไฟนะครับ ผมชอบสีแดงเป็นการส่วนตัวครับ ต่อมาครับเป็น Imperial Sculptor นะครับ Common Akironin นะครับ Common Moon Snare Specialist อีกแล้วนะครับ แล้วก็ Motokai Ambusher นะครับ Common นะครับ rare เป็น Myling Mech นะครับ สวยอยู่นะ แล้วก็ rare เป็น Imposter Mech Invoke Despair นะครับ เป็นเป็น Non Foil นะครับรอบนี้ แล้วก็ Spring Leaf Avenger นะครับ และก็ rare ครับเป็น Search Hacker Mech นั่นเองครับ อันนี้นะครับเป็นโทเค็นซามูไรอีกแล้วนะครับ แล้วก็ Artifact Treasure นะครับฟึบ Menomic Spear นะครับคาปะเวกเรเชอร์นะครับ รอบนี้ก็เป็นกัปปะนะครับกัปปะที่เป็นกัปปะจริงๆครับ ไม่ใช่ใส่เกาะไซเบอร์พังนั่นเองนะครับ เป็น uncom นะครับ Upriser Regenerate นะครับ uncom ครับ Life Toshio Umewasa นั่นเองนะครับ เป็นธีมนินจามั้ง เป็น Enchantment นะครับ land น้ำตกอีกครับ land สีฟ้านะครับ Common Guardian of Oboro นะครับ สวยครับ Seven Tail Mentor นะครับ อีกแล้ว Fang of Shigeki นะครับ Common Moon Snare Specialist นะครับ อืม อีกหนึ่งใบนะครับ อีกหนึ่งใบ ชึบ rare นะครับ Hidetsugu Devil Chaos นะครับ เมียวจินนะครับ rare อีกใบนะครับ เป็นอิชินนะครับ แล้วก็ rare เป็นเอกันโจ Uprising แล้วก็ rare อีกใบนะครับ เป็นเคียวไดนะครับโซฟ Kamigawa เองครับ ก็ สวยอยู่ สวยอยู่ rare นะครับแล้วก็ common นะครับอาคิครับอ่า โทเค็นเป็น token spirit นะครับ แล้วก็เป็น construct นะครับอ่ะ ชึบ common ครับจูไคเทรนดี้นะครับ แล้วก็เป็น Encore Reality นะครับ เป็นมีเขียนไว้ด้วยว่า Story Spotlight นะครับ มันคืออะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ให้คนดูคอมเมนต์แล้วกันนะครับ อาซาริกัปตันนะครับ Enchantment Saga นะครับ สวยจริงครับ แล้วก็ Land Forest อีกใบหนึ่งนะครับ อาคิโรนินอีกแล้ว Peerless Samurai อีกแล้ว uncom เป็นกัปปะเทคเรเกอร์อีกแล้วนะครับ common โมโตไคนะครับ rare March rare เป็นเมียวจินนะครับ rare อีกใบหนึ่งเป็น Reckoner Bank Buster นะครับ แล้วก็ March Orderly World Light นะครับ และ Mythic ครับ เป็น เออสวยอยู่นะมังกรไฟกับมังกรไฟ แต่ว่า ผมไม่ค่อยปลื้ม art นี้เท่าไหร่นะครับ ก็ Atsushi the Blazing Sky นะครับ เป็น Mystic นะครับ แล้วก็ Common เป็น Musaki Hacker ครับ ใบสุดท้ายครับ ไม่น่าได้ของดีแล้วมั้งเนี่ยเออชอโทเค็นอ่าโอเคครับ ใบแรกนะครับเป็นก็โทเค็นซามูไรนะครับ แล้วก็ Pilot นะครับฟึบ Enchantment Creature Dog นะครับหืมมาบ่อยมากนะครับ Dog นะครับ Equipment Soldier นะครับ เป็น Web Spinner Cup นะครับ Legendary Creature Human Samurai นะครับ ฮิเอโกะยูมาสกินะครับ Lord Konda นะครับ แล้วก็ land ไฟนะครับ Uncom Reinforced Ronin นะครับ Uncom เป็น Self Selfless Samurai นะครับ Common Ink Rice Infiltrator Uncom เป็น Convert Technician อืม art นี้น่ารักครับ โมเอะโมเอะ rare ครับเป็น Search Hacker Mech นะครับ Aki Battle Squad นะครับ rare นะครับ แล้วก็ rare อีกใบเป็น Restoration of Eiganjo นะครับ แล้วก็ Sokenzan นะครับ ก็เป็น rare อีกหนึ่งใบนะครับ สวยครับ แล้วก็ rare อีกใบนะครับ เป็น March of Black Sorrow แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Calling Stalker นะครับ Token Samurai นะครับ แล้วก็เป็น Token Creature Spirit นะครับ รอบนี้สวยนะครับ มาชุบ Artifact Creature Insect นะครับ land นะครับ Rush Highland นะครับ เป็น land แบบ สอง สีนะครับ หรือเปล่า น่าจะใช่ land สองสีนะครับฟึบ Enormous Energy Blade นะครับ Malicious Malfunction นะครับ แล้วก็ Enchantment Saga เป็น Shattered State Era นะครับ แล้วก็ land ขาวนะครับ Peerless Samurai อีกแล้วนะครับ Eiganjo Expander นะครับ Fortress Operative Ink Rice Infiltrator นะครับ rare เป็น Thundering Raiju นะครับ เฮ้ย อันนี้อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้สวยอยู่ ต่อมาครับเป็น Release to Memory นะครับ แล้วก็ rare อีกใบนะครับเป็น Takenuma นะครับ Abandon Mine นะครับ และก็ rare ต่อมานะครับก็คือ Asari Commander นะครับ และต่อมา rare เป็นสุดท้ายก็คือ Hinata Dawn Crown นะครับ เป็นคิรินนะครับ เกลือครับ พูดได้คำเดียวเลยว่าเกลือมั้ง เพราะว่าใบที่ผมเอมาคือไคโตะไม่ออกเลยนั่นเองครับ ก็ ซองสุดท้ายครับ โอเคครับ Token Creature Spirit นะครับ และก็ Pilot นะครับ เป็น Token Creature นะครับ โอเคฟึบ Common นะครับ Story Spotlight อีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ผมทีนะครับ ไคโตะ Pursuit นะครับ Aki War Paint นะครับ Common นะครับ Historian Wisdom นะครับ Odi Cult นะครับ Moon Age Saga นะครับ อ๋อ มีด้านหลังจริงว่ะอ่าเป็น Vector Grander นะครับ ต่อมาครับเป็น land นะครับ Land Forest นะครับ Common Seven Tail Mentor อีกแล้วนะครับ Fearless Samurai อีกแล้ว Calling Stalker อีกแล้วนะครับ แฟงชิเกจิอีกแล้ว rare เป็นโซเคนซันนะครับ Smoke Spirit Aid นะครับ Much Reckless Joy Dragon Kami Reborn ครับ และก็ Tribute Horobi นั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็กลับมาแล้วนั่นเองนะครับ บอกได้เลยไหมว่าเกลือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ก็ไม่ขนาดนั้นครับ เพราะว่าผมก็ไปเช็คหลังไมค์แล้วก็มีการ์ดหลายใบที่มีราคาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับ ถ้าเมื่อมาเทียบกับค่ากล่องแล้วก็ ขาดทุนครับ อืมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เจ้าไคโตะ Borderless นะครับ ผ่านการแกะซองนะครับ ที่ว่าโดยคุณฮาระนะครับ แต่ว่าบนโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่า อำนาจแห่งเงินตรานั่นเองนะครับ ก็จะไปซื้อแบบ